อ๋อ
น้ำตาล
ได้แล้วเป๊กนึง
จะปล่อยเพลงอะไรนะพรุ่งนี้นะ
จะปล่อยเพลงซินตอนน้อยนะคะพี่น้อง
สิ้นสองตอน
ทำไมเปลี่ยนเพลง
ซินตอนน้อย
บอกเปลี่ยนเป็นสิ้นตอนหน่อยเหรอบอก
อ่ะทำไมเปลี่ยนชื่อเพลงอ่ะเพราะว่า
หนูยังงงเลยพี่มิกโทรมาถามพี่แพรตอนเย็นวันนี้แหละว่าทำไมเปลี่ยนไม่รู้พี่แพร
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันมีเพลง
เปลี่ยน เปลี่ยนแบบไม่บอกหนูเลย
มันมีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นชื่อ
ซินสองตอนเป็นเพลงไม่นกไง
แมน
ไม่มันก็ไม่เกี่ยวกันหรอกมันอยู่ที่เนื้อหาเพลงมากกว่า
โอ้
แต่หนูว่า
เพลงมันซ้ำกันทั่วไปก็มีเยอะอยู่
แต่ว่าซีนสองตอนไหนก็คือแบบว่ามันก็เป็นคู่ดีเนาะ
เพลง เออมันก็เป็น
เออก็
คู่ดี
คือบอกว่าอัน
โอ๊ยพลังรักแบบไม่แปลกพลังรักนี่ล่ะ
สิตอนหน่อย
คือบอกว่าอัน
เพลงซ้ำกันมันเยอะ
เนื้อสองตอนคือบอกว่า
ชื่อเพลงซ้ำกันเยอะอยู่แล้วใน YouTube อ่ะ
ใช่ขนาดพลังรัก
เออเยอะ
เดี๋ยวรอฟังเพลงพี่แนน
หินเหล็กไฟจินตลาแล้วคนละแนว
เดี๋ยวรอฟังเพลงพี่แนน
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรนะที่กำลังจะปล่อยออกมา
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรพี่แดง
เต็มคาราเบล
ปล่อยแล้วค่ะ
อ๋อเหรอปล่อยแล้วเหรอ
มั่ว
ไม่เล่นมุกไงแต่ว่า
มันแปลกเรามันไปไม่ได้ล่ะ
กำลังจะเล่นมุกแต่นี่ก็เชื่อจริง
ฝากติดตามเพลงของน้ำตาลด้วยนะคร
มันไปไม่ได้จริงๆอ่ะ
น้ำตาถามซื่อ
ับชื่อเพลงอะไรนะน้ำตาล
สิ้นตอนน้อยนะคะ
ซีนตอนน้อยนะครับของน้ำตาล
พี่แนนเด็กที่ใส่กางเกงในหนอ
ร้องให้ฟังหน่อย
ไอ้าย
แซ่บกว่าซอยจุแซ่บกว่าหมูกระทะ
โอ้
แล้วก็สิเอา